สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองกันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ จะต่อเนื่องจากเนื้อหาในคลิปที่แล้วค่ะ เป็นเรื่องของ parts of a house ส่วนต่างๆของบ้านนะคะ หรือว่าห้องที่อยู่ในบ้านของเรานั่นเองค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ เปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด นะคะ เด็กๆ เราเรียนกันอยู่ในยูนิตที่สองค่ะ ชื่อของยูนิตที่สองก็คือ at home at home เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามในคลิปเลยนะ
Students' Book, Unit two, Lesson one. Exercise two. Listen, point and say.
Dining room, living room, bathroom, kitchen, bedroom.
นักเรียนอ่านคำศัพท์ทันในคลิปไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คำศัพท์ที่นักเรียนเห็นนะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ สิบเจ็ด ค่ะ นักเรียนดูในหนังสือเรียนของนักเรียนควบคู่กันไปด้วยนะคะ คำศัพท์ในหนังสือเรียนหน้าที่ สิบเจ็ด ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ โจทย์บอกว่า match and write ให้นักเรียนจับคู่แล้วก็เขียนลงไปนะคะ ให้ถูกต้องเขียนด้วยดินสอนะคะ เด็กๆ คำศัพท์ที่ให้มามีอยู่ห้าคำนะคะ คำแรกก็คือ bedroom bedroom คำที่สองนะคะ bathroom bathroom คำที่สามค่ะ living room living room คำที่สี่ค่ะ kitchen kitchen และคำสุดท้ายนะคะ dining room dining room มาดูที่คำแรกค่ะ bedroom หมายถึงห้องไหนคะนักเรียน bedroom bedroom หมายถึงห้องนอนนะคะ ภาพที่เท่าไหร่คะคือห้องนอน นักเรียนนำคำศัพท์คำว่า bedroom ไปเติมให้ตรงกับภาพเลยนะคะ ต่อไปค่ะคำที่สอง bathroom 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 คือห้องอะไรคะนักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ bathroom คือห้องน้ำค่ะ นักเรียนนำคำศัพท์คำว่า bathroom ไปเติมให้ตรงกับรูปภาพเลยค่ะเด็กๆ คำที่สามค่ะ living room living room ห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกนะคะ นักเรียนนำคำศัพท์คำว่า living room ไปเติมให้ตรงกับรูปภาพได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ kitchen คำที่สี่นะคะ kitchen คือห้องครัวนะคะเด็กๆ ห้องครัว นักเรียนนำคำศัพท์คำว่า kitchen ลงไปเติมให้ตรงกับภาพเลยนะคะ และคำสุดท้ายค่ะ dining room dining room ห้องรับประทานอาหารนะคะ ห้องรับประทานอาหารต้องมีโต๊ะอาหารตั้งอยู่นะคะเด็กๆ นักเรียนดูที่รูปภาพให้ดีๆนะคะ นำคำศัพท์ไปเติมให้ตรงกับรูปภาพเลยค่ะ นักเรียนทำตอนนี้เลยนะคะ นี่ยังไม่ใช่การบ้านนะคะเด็กๆ นักเรียนเขียนคำศัพท์ลงไปใต้รูปภาพหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันค่ะ มาดูที่ภาพแรกนะคะ ข้อ A ใช่ไหมคะ ภาพแรก เติมคำว่า dining room dining room นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ หรือว่าใครเขียนไม่ถูกต้องไปเมื่อตะกี้ ลบแล้วเขียนใหม่ได้เลยค่ะ ต่อไปภาพ B ค่ะ ห้องรับแขกใช่ไหมคะ ห้องรับแขก ห้องนั่งเล่นคือ living room living room นักเรียนเติมคำศัพท์ลงไปเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ภาพ C ค่ะ ห้องน้ำนะคะ ก็คือคำว่า bathroom bathroom ต่อไปค่ะ ห้องครัวนะคะ ภาพ D ค่ะ ภาพ D คือ kitchen kitchen และสุดท้ายนะคะ ภาพ E ค่ะ ให้เติมคำว่า bedroom bedroom นักเรียนเขียนคำศัพท์หรือยังคะ เขียนคำศัพท์ลงในหนังสือเรียน exercise ที่สี่ ให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูมีการบ้านให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ การบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสี่ ข้อที่หนึ่งนะคะ ครูย้ำการบ้านอีกครั้งค่ะ ให้นักเรียนทำการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสี่ ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ โดยการนำดินสอเขียนทับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่นักเรียนเห็นในภาพนะคะ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าค่ะ และหลังจากนั้นนักเรียนนำตัวเลข หนึ่งถึงห้า ลงมาเติมในห้องต่างๆนะคะ ในบ้านที่นักเรียนเห็นในหน้าที่ สิบสี่ เลยค่ะ เติมให้ตรงกับรูปภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ ว่าข้อที่หนึ่งเนี่ย dining room เนี่ยคือห้องไหนนะคะ นักเรียนก็เติมตัวเลขนั้นลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ครูให้ทำหน้าที่ สิบสี่ ข้อที่หนึ่งอะค่ะ ถ่ายรูปให้เห็นตัวเลขข้อเลขหน้าให้ชัดเจนนะคะ และส่งการบ้านในไลน์ส่วนตัวของครูปุ๊เท่านั้นค่ะ และเช่นเดียวกันค่ะ หากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป สอง สอบถามครูปุ๊มาได้เลยนะคะ ในไลน์ส่วนตัวค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วค่ะ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ ทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย